เลมอนแล้วมาลองมะนาวดูนะครับ ว่าอีคั้นมะนาวได้ไหมแต่เขาบอกว่าคั้นได้ซึ่งมันไม่ขมเปลือกเลยน้ำจะไม่ขมเลย
ใส่เกลือหน่อยหน่อยที่ใส่เกลือใส่
เอานี้เลย
น้ำผึ้ง
คั้นทั้งลูกเลยนี่แบบเราตัดครึ่งนึงลองดู เดี๋ยว
หน้าร้อนหน้าร้อนหม้อติด
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูมะนาวนะว่าจะคั้นได้ไหมเมื่อดีเขาบอกมาไหม เสียว เฮ้ย
น้ำออกมาเต็มเลย
มะนาวก็คั้นได้
ลูกเล็กลูกใหญ่คั้นได้หมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นส้มลูกใหญ่คือลูกเล็กลูกใหญ่คั้นได้เลยส้มจี๊ดก็คั้นได้
อืม
ใครอยากได้ไปกดมาเลยนะครับตอนนี้มันเหลือ500 กว่าบาทจาก1,200ถูกมากเดี๋ยวให้ดูเปลือกมะนาว อุ้ยออกหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ยไปติด นี่
ไม่เหลืออะไรเลย
ดีมากครับ ดีมากครับใครอยากได้ไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับตอนนี้มันเหลือ500 กว่าบาทจาก1,200เอ้ยดีอ่ะใครแบบอยากทำน้ำมะนาวน้ำเลมอนน้ำผึ้งอะไรแบบนี้ไปกดได้เลย